ข้อที่สี่กำหนดให้ ตัวประกอบของ k เนี่ย มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง แล้วก็ k แล้วก็ตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง เนี่ย มี หนึ่ง สอง สาม a b แปด เก้า สี่ สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง โจทย์ถามว่าจงหาค่าของ k ส่วนด้วย c ลบวงเล็บ a บวก b ว่ามีค่าเท่าไหร่ นั่นแปลว่าข้อนี้เนี่ยถ้าเราสามารถหา a b c แล้วก็ k ได้ เอามาแทนค่าก็จบจริงปะ เพราะงั้นเราก็มาดูกัน จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย ถ้าใครที่เคยทำโจทย์ไอ้เรื่องการหาตัวประกอบเนี่ย น่าจะพอเข้าใจตรงนี้อยู่ อ่ะลองมาดูกัน ตัวประกอบของ k เนี่ย โจทย์ให้มาว่ามีค่าคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เท่าไหร่ หก แบบหนึ่งกลางๆหน่อย แปด สิบสอง แล้วก็ค่า k ซึ่ง k ตัวนี้มันก็คือค่าของข้อมูลชุดนี้นั่นเองว่ามีค่าเท่าไหร่ใช่ปะถ้าใครจำได้เวลาการหาตัวประกอบทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องมีคู่ของมันเสมอ นั่นแปลว่า หนึ่ง ตัวนี้มันก็ต้องคู่กับ k หรือก็คือ จากตรงนี้นะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง คูณ k ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ k อ่ะหรือเขียนว่า k ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณ k ในทำนองเดียวกัน สอง เนี่ย จับคู่กับ สิบสอง ก็ควรจะมีค่าเท่ากับ k เหมือนกัน ถูกปะใครถ้าเคยทำเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นแบบนี้ หรือก็คือ สาม ใช่ไหมจับคู่กับ แปด มันก็จะมีค่าเท่ากับ k เหมือนกัน ซึ่งไม่ว่าจะทำยังไงก็ได้คำตอบเหมือนกันนะ ควรได้เท่ากันนะ ตรงนี้ก็ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ก็ ยี่สิบสี่ เพราะงั้นดังนั้น แปลว่าข้างบนตรงนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ และก็เลยทำให้เรารู้ทันทีว่า k เนี่ย ก็ต้องเท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง จบ ได้ค่า k ละ ถูกปะ แล้วแน่นอนว่าอย่างข้างล่างนั้นนะก็ต้องทำเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะให้ดู สี่ จับคู่กับ หก ก็ควรจะต้องได้ค่าเท่ากับ k เหมือนกัน โอเค ชัดเจน ตอนนี้ได้ค่า k มาแล้วตัวแรก ไปต่ออันล่าง ตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง อันนี้ชัดเจนเลย ยิ่งให้เลข เจ็ดสิบสอง มายิ่งง่าย ใช่ไหมอันแรกกันถือว่ายากกว่าเลย เพราะบางคนจะงงว่า เอ๊ะ แล้วรู้ได้ไงว่า k ต้องเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็เห็นแล้ว อย่างอันนี้ชัดเจนว่ามันจะต้องสามารถหาร เจ็ดสิบสอง ได้ แต่ก็ยังคงใช้หลักการเดิมนะ ของข้างบน A B แปด เก้า C สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก แล้วก็เจ็ดสิบสองโอ้อันนี้เยอะ เห็นไหมตัวประกอบเจ็ดสิบสองเยอะมาก เหมือนเดิม คือหนึ่งจับคู่กับเจ็ดสิบสองก็จะต้องได้เจ็ดสิบสองถูกปะก็คือหนึ่งคูณเจ็ดสิบสองได้เจ็ดสิบสองแล้วก็สองจับคู่กับสามสิบหกถูกไหมก็จะได้เจ็ดสิบสองเช่นเดียวกันสามจับคู่กับยี่สิบสี่ A จับคู่กับสิบแปด B จับคู่กับ C อันนี้ยากขึ้นมานิดนึง แล้วก็แปดจับคู่กับเก้าอืมมาเขียนออกมา เราก็จะได้ว่าเจ็ดสิบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณเจ็ดสิบสองอันนี้ชัดเจนเจ็ดสิบสองอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเลขนะก็ไม่ต้องเขียนว่าเท่ากับเจ็ดสิบสองต่อมีค่าเท่ากับสองคูณสามสิบหก เจ็ดสิบสองมีค่าเท่ากับสามคูณยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสองมีค่าเท่ากับ A คูณสิบแปดถามว่ารู้ไหมว่า A ควรเป็นเท่าไหร่ก็อะไรคูณสิบแปดแล้วได้เจ็ดสิบสองก็ควรเราจะสังเกตเห็นไหมว่าเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แค่ไล่เลขเอาก็ได้ว่าสามหารได้ไหมตัวถัดไปคืออะไรจริงๆก็คือสี่นั่นเอง A ก็จะมีค่าเท่ากับสี่เพราะว่าสี่คูณสิบแปดได้เจ็ดสิบสองแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเจ็ดสิบสองมีค่าเท่ากับ B คูณกับ C อ๋อนั่นเขียนผิดแล้วการสุดท้ายเจ็ดสิบสองมีค่าเท่ากับแปดคูณกับเก้าถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า B กับ C เป็นเท่าไหร่สิ่งที่เรารู้คือ B จะต้องมากกว่า C ใช่ปะแล้ว C เนี่ยก็จะต้องน้อยกว่าสิบแปดถามว่าควรเป็นอะไรดีล่ะก็ถัดจากสี่ไปก็ควรจะเป็นห้า ห้าได้ไหมห้าได้ไหมเราจะเห็นว่าห้าหารเจ็ดสิบสองไม่ได้เพราะห้าไม่ใช่ตัวประกอบหกล่ะได้ไหมได้หกคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองหกคูณสิบสองใช่ป่ะเพราะงั้นจากตรงนี้ก็เลยรู้ทันทีเลยว่า B มีค่าเป็นหกและ C มีค่าเป็นสิบสองนั่นเองเพราะงั้นก็เลยได้ว่าดังนั้น B มีค่าเท่ากับหกและ C มีค่าเท่ากับสิบสองอันนี้ชัดเจนนะครบหมดแล้วนะรู้ K รู้ A รู้ B แล้วก็รู้ C เพราะงั้นสุดท้ายเราก็จะหาสิ่งที่เราต้องการดังนั้น K ส่วนด้วยอะไรนะ C ลบวงเล็บ A บวก B ก็จะมีค่าเท่ากับ K คือ ยี่สิบสี่ C คือ สิบสอง แล้วก็ A กับ B ก็เป็น สี่กับหก ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วยข้างล่าง สิบสอง ลบด้วย สิบ ซึ่งก็คือ สอง ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็หารด้วย สอง สุดท้ายคำตอบที่ได้ก็มีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง โอเค จบละ อาศัยความ ความเข้าใจนิดนึง เราก็จะสามารถหาค่าได้ ข้อนี้ถือว่าดีนะ เป็นการแบบว่าวัดทักษะของความเข้าใจเรื่องการหาตัวประกอบนั่นเอง ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีอ่ะโอเค ไปต่อกันที่ข้อ ข้อที่ห้ากัน